สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคน มื้อนี้ข้อยก็สิพาพี่น้องมาจี่ข้าวจี่กินอีกแล้วเด้อ คันได้ดังไฟเนาะค่ะ มันก็อยากจี่ข้าวจี่โลดเดะค่ะ จักเป็นหยังเนาะ บัดห่าเฒ่ามาก็สิเป็นแนวนี้บ่ค่ะ จี่ข้าวจี่ข้อยก็บ่ได้ใส่เกลือเด้อพี่น้อง มันสิเค็มโพด ข้อยก็ น้ำที่ข้อยราดเนาะค่ะ ข้อยก็ผสมน้ำปลา ซอส ผงชูรส รสดีเด้อค่ะ ก็ใส่น้ำมันนำค่ะ ก็ตีตีผสมผสมคนคนให้มันเข้ากันเนาะค่ะ บัดเราจี่ข้าวค่ะ ข้างหนึ่งพอเหลืองแหน่เราก็กลับทางค่ะ กลับทางขึ้นมาเราก็เอาน้ำที่เราปรุงค่ะ ราดให้ทั่วเนาะค่ะ ก็จั่งเอาไปจี่อีกเทื่อหนึ่งให้มันกรอบ แต่ว่าจี่ข้าวไผก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าบางคนก็เทคนิคบ่ เทคนิคการเฮ็ดบ่คือกันเดะค่ะ บางคนก็จี่ได้งาม บางคนก็จี่ได้บ่งาม บางคนก็แซ่บ บางคนก็บ่แซ่บค่ะ คันสิว่าเจ้าของจี่แซ่บ หมู่ก็สิบ่เชื่อเนาะค่ะว่ามันแซ่บบ่ คันอยากกินก็มื้อหน้าก็มาเด้อค่ะ สิจี่ข้าวสู่กิน นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็บ่ทันเหลืองแรงเด้อค่ะ ก็เอาขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันน้ำที่เราผสมเนาะค่ะ มันจะมีน้ำมัน มันก็จะเฮ็ดให้ข้าวให้ไฟนี่มันร้อนแรงนะคะ เราก็สิได้กลับทางขึ้นมาก่อน แล้วพอเราใส่หลายแล้วเราจั่งกลับทางลงไปปิ้งใหม่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ข้าวจี่ข้อยก็ ข้อยก็สิจี่ใส่ไข่เด้อค่ะ บ่ได้จี่ใส่แต่น้ำมันอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ พอสุกแล้วค่ะ เหลืองแล้วกรอบแล้วเนาะค่ะ ไข่นี่บ่ได้ปรุงเด้อค่ะ หรือไผอยากปรุงอีกนิดหนึ่งก็ได้ แต่ข้อยย้านมันเค็มเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ปรุงค่ะ ก็เอาไข่ใส่ข้างหน้าให้ทั่วแล้วเราก็จั่งค่อยกลับด้านลงไปนะคะ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาใส่ไข่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสูตรแต่ละคนนี่คือกันบ่ หมู่เพิ่นนี่สิจี่คือข้อยบ่น้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้จี่ไว้โดนก็บ่แข็งเดะค่ะ กรอบอยู่ เพราะว่าน้ำมันที่เราใส่เนาะค่ะ มันจะไปเฮ็ดให้ข้าวมันกรอบได้โดนนะคะ มันก็สิแซ่บเดะพี่น้อง คันไผบ่เคยจี่แนวนี้ เคยใส่แต่เกลือก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้แซ่บอีหลีเด้อค่ะ แล้วล่ะจ้าข้าวจี่เรา มากินข้าวจี่แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้า